โอเค สวัสดีกับ MotoGP นะครับ ข่าวของก้องสมเกียรติจันทรานะฮะ ที่จริงผมจะเล่าพรุ่งนี้วันพฤหัสนั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วก็หยิบกล้องมาแล้วนะฮะ ก็เลยมาอัดถ่ายสักหน่อยนึงนะครับ ก็เล่าวันนี้ไปเลยดีกว่าสั้นๆนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปรีวิวรถ แล้วก็ฝนก็จะตกแล้วด้วยนะตอนนี้นะฮะ ก็สำหรับก้องสมเกียรติจันทราอย่างที่ทุกคนรู้กันดีอยู่นะครับว่ามันมีข่าวออกมาแล้วนะฮะว่าทางด้านของก้องนั้นอาจจะมีการหลุดจากMotoGP LCR Honda นั่นเองนะครับซึ่งถามว่ามันมีมูลความจริงมากน้อยแค่ไหนเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็มีมูลอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่มีมูลเนี่ยแน่นอนฮะสื่อต่างประเทศเนี่ยมันไม่มีการเขียนแบบออกมาเป็นเนื้อข่าวแบบนี้หรอกอย่างเช่นเมื่อวานเนี้ยวันที่ 22เนี่ยทางด้านของ Crash เองเนี่ย crash.net เนี่ยมีการเขียนเรื่องนี้ด้วยนะว่าอาจจะมีเป็นแบบนี้แบบนี้นะแล้วก็นักแข่งที่จะมาแทนก้องสมเกียรติจันทราเนี่ยน่าจะเป็นนักแข่งจาก Moto2 นั่นเองนะครับซึ่งเขาคนนี้ก็คือใครอ่ะ โมเรล่าดิโอโกโมเรล่าหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยรู้จักเขานะฮะเพราะว่า Moto2 นั้นผมไม่ได้ดูเลยนะครับซึ่ง Crash.net มีการเขียนมาแบบนี้นะครับแล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 1.5 ล้านยูโรต่อปีถ้าเกิดเราคิดเป็นเงินไทยแล้วนะฮะก็ตกอยู่ที่ประมาณ ปีละ 55-56 ล้านบาทโอ้โห ต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆเลยนะฮะแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าก้องสมเกียรตินั้นเนี่ยได้ค่าเหนื่อยปีละเท่าไหร่นะตอนนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดข่าวนี้มันเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยแน่นอนฮะก้องสมเกียรติตอนนี้ผมว่าเขาก็น่าจะเริ่มรู้ตัวแล้วแหละแต่ว่าต้องดูจิตใจเขาว่าจะแบบจิตใจหดหู่หรือเปล่าถ้าเกิดเรานึกถึงตัวเรานะครับสมัยเราเรียนมหาลัยเราไปทำงานจบออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเราไปทำงานแล้วต้องแบบ ทดลองงาน3 เดือนอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้ผ่านงานเนี่ยแล้วเรารู้มาก่อนแล้วอย่างเงี้ยเราจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะมันก็เหมือนคล้ายๆกับความรู้สึกของก้องสมเกียรติจันทรานั่นแหละนะฮะอย่างตัวผมเองเนี่ยก็มีประสบการณ์เหมือนกันนะฮะณตอนนั้นไปทำงานมาเหมือนกันฝึกงาน3 เดือน รู้อยู่แล้วว่ามีคนมาบอกแล้วว่าเฮ้ยเขาจะไม่ให้ผ่านงานนะแต่ว่า เจ้าของบริษัทอย่างเงี้ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาให้ผ่านแต่ว่าแฟนเขาที่เป็นผู้ชายอย่างเงี้ยเขาไม่ให้ผ่าน นั่นแหละผมก็รู้มาจากแบบนี้มันก็ทำให้จิตใจเรานั้นเอ้ยย่ำแย่เหมือนกันนะ อะไรประมาณนี้มันก็คล้ายกับก้องสมเกียรติเหมือนกันนะถ้าเกิดเขารู้ว่าเขาไม่ได้ไปต่อกับ MotoGP เนี่ยสภาพจิตใจมันก็คงจะดาวลงนะฮะเหมือนตอนที่เราแบบไม่ผ่านงานอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ก็เปรียบเทียบให้ฟังแบบนี้นะโอเค ถามว่าถ้าเกิดก้องสมเกียรติเนี่ยไม่ได้อยู่กับ MotoGP จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะไปอยู่ไหนอันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของก้องสมเกียรตินะฮะว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรกับอาชีพอนาคตของเขาเขาอาจจะดาวลงมาหน่อยไปอยู่กับ Moto2 หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะเพราะมันเป็นเรื่องของอนาคตนะฮะหรือว่าเขาอาจจะแข็งใจเนี่ยทำผลงานให้มันดีขึ้นใน MotoGP ได้หรือเปล่าและจะทำได้ตอนไหนเพราะว่าถ้าเกิดจะทำจริงๆเนี่ยจะต้องทำซะแต่เดี๋ยวนี้เลยให้มันมีผลงานโดดเด่นประจักษ์นะฮะอันดับดีเวลาดีอะไรประมาณนี้มันถึงจะมีแบบ โปรไฟล์ที่มันดีขึ้นใน MotoGP เขาอาจจะเล็งเห็นอะไรอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ในตัวก้องอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ใน MotoGP จริงๆแต่ว่าแบบมีทีมอื่นใน MotoGP เนี่ยสนใจอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับก้องสมเกียรตินะฮะแต่ผมดูแล้วเนี่ย อันนี้พูดกันตรงๆนะถ้าเกิดก้องสมเกียรติเนี่ยยังแบบเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆใน MotoGP เนี่ยเวลาไม่ขยับอันดับไม่ขยับอะไรประมาณนี้ ทีมอื่นที่จะสนใจในตัวของก้องสมเกียรติเนี่ยผมว่ามันก็ โอกาสมันก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้มากสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับต้องพูดกันตรงๆนะแบบนี้ ก็เป็นเรื่องที่ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะสำหรับก้องนะชาวไทยของเราเองนะส่วนตัวผมเองเนี่ยเวลาเห็นผมพูดถึงก้องเนี่ยแบบโน้นแบบนี้เนี่ยผมเองก็ยังเชียร์ก้องอยู่นะเพราะว่าเราเป็นคนไทยด้วยกันถูกไหมฮะ แล้วก็ข่าวนี้ถ้าเกิดมันมีการพูดบ่อยขึ้นหนาหูขึ้นในแวดวงของสื่อต่างประเทศแล้วก็เตรียมตัวคิดได้เลยนะฮะว่าแน่นอนครับมันจะมีมูลความเป็นจริงแน่นอนกับข่าวนี้นะฮะอย่างเช่นข่าวของฮอเกมาตินเห็นไหมที่ก่อนหน้านั้นน่ะออกมาว่าโอเคฮอเกมาตินจะแบบว่าทำตัวเป็นเด็กดีแล้วไม่งอแงแล้วอะไรประมาณนี้มันก็เป็นเรื่องจริงขึ้นมานะกับฮอเกมาตินกับทางด้านอาพิเลียนั่นเองนะฮะ เนี่ยแหละมันก็เป็นอย่างนี้ฮะกับวงการการแข่งขันนะครับมันมีการเดิมพันที่สูงขึ้นแล้วก็ปีหน้านี้เนี่ยแน่นอนครับมันก็มีนักแข่งใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วแล้วก็ปี 2027 เองเนี่ยแน่นอนฮะทางด้านของกฎใหม่ MotoGP เครื่องยนต์ใหม่อะไรเองเนี่ย Honda เขาก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกันเขาก็ต้องเฟ้นหาสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในทีมถูกไหม และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างที่เคยพูดไปหลายหนแล้วนะเกี่ยวกับทางด้าน Honda เองนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยยืนอยู่ในหัวแถวใน MotoGP ถูกไหมครับแต่มาเนี่ยนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาทำแบบนั้นไม่ได้และตอนนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะพัฒนานะฮะให้ เขาเองเนี่ยไปถึงจุดนั้นเหมือนเดิมนะสำหรับ Honda นั่นเองซึ่งมันก็มีการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละมากมายเลยทีเดียวนะครับอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนโลกเรามันก็เปลี่ยนเห็นไหมทุกวันนี้เป็นอย่างไรบ้างโลกเราแย่ลงใช่ไหม มันก็ประมาณนี้แหละฮะก็ถือว่าเป็นเกมการกีฬามีการเดิมพันการแข่งขันคุณจะต้องทำให้ได้คุณจะต้องแบบมีอันดับทำเวลาให้ดีอะไรประมาณนี้แหละคุณถึงจะอยู่รอดได้แบบว่าเขาเห็นโปรไฟล์ของคุณแล้วแบบเอ้ยโอเคคนนี้นี่ทำได้ดีมากๆเลยอันดับขยับขึ้นขยับขึ้นเวลาทำได้ดีทำได้ดีมีการพัฒนาตัวเองมีการพัฒนาในการขับขี่อะไรแบบนี้มันก็ต้องแบบนั้นนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ก็คงได้เวลาแล้วนะฮะฝนมามืดแล้วนะตอนนี้ครับโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะมาพูดกันสั้นๆแบบนี้นะครับสวัสดีครับ